จริงหรือไม่คะ ที่เราแผ่เมตตาบ่อยๆ แล้วเจ้ากรรมนายเวรจะมารบกวนชีวิตเราค่ะ
คือ การแผ่เมตตานี้แผ่อย่างไร ถ้าแผ่ด้วยการสวดนี้ไม่ได้แผ่ เช่นเราไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็สวดบทสัพเพสัตตาเวลาหนตุ อันนี้ไม่ได้เป็นการแผ่ การแผ่ต้องแผ่ด้วยการกระทำ แผ่เมตตาด้วยการกระทำ เวลาที่เราพบปะกัน ไม่ว่าจะพบกับมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราให้ความเมตตากับเขาเราก็จะไม่ทำร้ายเขา ถ้ามีปัญหาเราก็จะให้อภัยกัน ถ้าเราสามารถแบ่งปันความสุขอะไรให้กับเขาได้เราก็แบ่งกันให้กับเขาไป การกระทำเหล่านี้ไม่เป็นการไปสร้างเวรสร้างกรรม แต่เป็นการระงับเวรระงับกรรม เพราะว่าเวรไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรระงับด้วยการไม่จองเวรด้วยการให้อภัยด้วยความเมตตา ถ้าเราอยากที่จะ ลดละเวรกรรมที่เรามีกับผู้อื่น เราก็ให้อภัยเขาเวลาที่เขามาทำให้เราเสียใจทำให้เราโกรธทำให้เราแค้นทำให้เราเกิดความเสียหายขึ้นมา เราก็อย่าไปตอบโต้อย่าไปละอย่าไปล้างแค้น ให้อภัยเขาไป ถ้าอย่างนี้แล้วเขาก็จะไม่มามีเวรกับเรา ถ้าเราไปทำร้ายเขาเขาก็จะต้องมาจองเวรจองกรรมกับเราต่อไป ดังนั้นการให้อภัยการให้ความเมตตานี้ไม่ได้เป็นการสร้างเวรสร้างกรรม แต่มันเป็นการ กำจัดเวรกำจัดกรรมให้หมดไปได้
เจ้าค่ะ แล้วอย่าง ในในลักษณะที่เขาถามมาเนี่ย หมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าอยู่คนละภพคนละภูมิเนี้ยค่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ต้อง เมตตานี่ต้องเกิดจากการแสดงกันเวลาที่เราพบปะกัน ถ้าก็เป็นผีเขาเข้ามาหาเราเงี้ยเราอย่าไปไล่เขาเราควรจะต้อนรับเขา ถึงเรียกเมตตา ถ้าไล่เขาเขาไม่เอาอย่ามาอย่างนี้ไม่แสดงว่าไม่มีความเมตตาไม่มีความเป็นมิตร ถ้าเราอยากถ้าเขามาหาเราเรามี เรามีอภิญญาเรามีตาทิพย์เราสามารถเห็นกายทิพย์ได้เวลาเข้ามาเราต้อนรับเขา นี่แหละคือความเมตตา ไม่ใช่เข้ามาแล้วเธออย่ามาเลยไปเถิดไปไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิด ถ้าอย่างนี้ แสดงว่าเราไม่เมตตาเขา ถ้าเมตตาเราต้องยินดีให้ความสุขกับเขาถามสารทุกข์สุขดิบสบายดีเหรอตอนนี้อยู่ อยู่ชั้นไหน อยู่เป็นอะไรขาดเหลืออะไรหรือเปล่าให้ช่วยอะไรได้หรือเปล่า อันนี้เราเรียกความเมตตา
เจ้าค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเราไปใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลนี้ก็มีโอกาสได้รับบุญ